ส่งมาในไลฟ์สดเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับบ่าวนนท์จังสิได้เห็นคอมเมนต์นะครับ สำหรับพี่น้องที่ยังบ่ทันได้ซื้อบัตรในกลุ่มปิด 12 สิงหามีไลฟ์สดในกลุ่มปิดนะครับ ใน EP ที่ 6 124 บาทนะครับ จิ้มไปที่ลิงก์ที่ปักหมุดนะครับภาพเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ แดดบ่ฮ้อนครับ บรรยากาศดีดีนะครับ ทั้งคุณกับเพลงลิขสิทธิ์ไปบ่ได้ก็เลยพามาเบิ่งทั้งนี้นะครับ บนนท์จะพยายามไลฟ์วันละหนึ่งไลฟ์ครับพาเบิ่งบรรยากาศอัปเดตข่าวข่าวความกันไว้ นอโจทย์อยู่ในลำห้วย หมอลำใจเกินร้อยสิเข้าสู่ปีที่10อย่างเป็นทางการมื้ออื่นนี้แล้วครับ ตอนนี้ทีมงานก็เตรียมพร้อมทุกอย่างทุกภาคส่วนทุกฝ่ายนะครับบ่ว่าสิเป็นทั้งแผนกครัวแผนกจะพร้อมใจกันเข้าสู่ปีที่10นี่ล่ะเพิ่นว่าพี่น้อง10ไปลำ20ไปลำจังเห็นกวางมายามบางเขาคือเราสิได้เห็นหน้าเจ้าเธอเดียวข้าวเดียว คือหลับแล้วก็ตื่นปีที่10แล้ว แล้วบ่าวนนท์ก็มาอยู่10ปีกับปีนี้แล้ว ข้าวเดียวหนึ่งการเวลามันเดินไวเวลามันเดินไวครับซุมื้อนี่มันบ่คือเก่าคือหลัง ก็อันนี้มีกระจกเหรอเด้พี่น้องพี่โอ
เต็มโดมเลยเหรอครับ
เต็มโดมเลย ภาษีใส่มองนี่ในการ ซ้อมเต้น ชอบบอนนท์ พูด ดีมากขอบคุณครับ บอนนท์เป็นแอดมินมือสมัครเล่นในบอแมนมืออาชีพเด้อพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆขยับขยายของหัวหน้าบอย ของซอแอนนะครับ มา เห็นภาพความเก่าความหลังความลำได้เบิงหันเบิงหนีขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะตามลำดับตามขั้นตอนนะครับก็สิยังบ่ทันได้เปิดเผยบ่สิเป็น ในส่วนของชุดโชว์ต่างๆนะครับก็ยังคงสงวนสิทธิ์แต่ตัดไม่เบิดพี่น้องบ่ว่าสิเป็น หัวกระบะ ขน ชุดนะครับตัดไม่เบิดนะครับโชว์ต่างๆเนี่ยก็ตัดไม่เฮ็ดไม่นะครับวันนี้ปีนี้มีโชว์ใหญ่ หลายโชว์พร้อมนะครับโชว์ช่วงหัวหน้าบอยเขาล้ำเลียงต่อก่อนทำนองปกตินี่เขาเสิร์ชดนตรีแล้วก็ล้ำเลียงเลยแม่นบ่ปีนี้ก็คือจะมีโชว์ก่อนเข้าลำเรื่องให้ได้เซอร์ไพรส์พร้อมนะครับฉะนั้นเจ้าภาพที่เซ็นสัญญาไว้แล้วนะครับ จะหาสนามกว้างๆนะครับหรือผู้เจ้าภาพที่ยังบ่ทันได้หมอลำไปสมโภชประดับเกียรติในงานกับฝากลูกฝากเต้าไว้แน่หมอลำใจเกินร้อยครับ ตอนนี้กำลังครูต่อยกำลังพาน้องๆเคลียร์ทั้งครัวกันเรียบร้อยแล้วนะการซ้อมที่ช่วงที่น้องๆเร่งในการซ้อมนะครับ ตั้งแต่มื้ออื่นไปนี่ก็เริ่มความม่วนแล้วเริ่มแบบ มีการซ้อมแบบคือ กับบรรยากาศกลับมาคือเก่านะครับบรรยากาศกลับมากะสิ เห็นน้องๆกรีดกราดกรีดกราดตามเลียไปฟังละ10นะครับความยาวของหน้าเวทีจะอยู่ที่50เมตรให้เฉลี่ยไปอีกนะครับแต่ปีนี้รูปแบบเวทีเปลี่ยนใหม่นะครับรูปแบบเวทีเน้นว่าเปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนใหม่ก็คือบ่คือเก่านะครับอาจจะปรับเปลี่ยนให้ได้ตื่นเต้นคือเก่านะครับฉากอลังการคือเก่าติดหอดลำโพงพี่น้องนะครับฉากน่าจะติดประมาณเดือนหน้าครับฉากในเฮ็ดเลี้ยวแล้วนะชุดกะ 60% นะครับเดี๋ยวจักหน่อยกะสิเริ่มนะครับหม้อเจ้าหมอน้ำใจมาบริจาคให้โรงเรียนทาบอจะทำหนังสือขอความอนุเคราะห์ไปค่ะเป็นอย่างอ่ะฟังละ10ครับไงครับนะเจ้าภาพหาสนามกว้างๆเด้อครับสวัสดีแม่ธานิดาแม่ประสงค์ครับแม่สมปองแม่จีราพรแล้วก็แม่นิตยานะครับสวัสดีพี่น้อง538ท่านนะครับบรรณก็จะพยายามไลฟ์สดให้ได้เบิ่งบรรยากาศซุมื้อนะครับพยายามจะไลฟ์สด1วันต่อ1ไลฟ์นะครับแล้วก็เบิ่งคลิปนะครับอัดคลิปอัดหยังลงให้เพื่อให้พี่น้องได้เห็นข่าวความเคลื่อนไหวต่างๆในรูปแบบของอย่าลืมเข้าไปซื้อบัตรกลุ่มปิดให้น้ำเด้อพี่น้อง1บัตร1ใบคือ1กำลังใจให้ทีมงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะครับเพราะว่าแต่ละสคริปต์นี่คือตั้งใจในการทำสคริปต์ทำผลงานออกมาให้ได้เบิ่งนะครับ EP ที่6 124 บาทจิ้มไปที่ลิงก์ที่ปักหมุดอยู่ที่หน้าเพจนะครับตอนนี้น้องๆบอกว่าสิเป็นน้องๆใหม่น้องๆเก่านะครับก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆนะครับจนถึงวันพรุ่งนี้เช้ามื้อกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่ 7 โมงนะครับมื้ออื่นก็สิมีไลฟ์สดให้ได้เบิ่งผ่านทั้งเพจคณะพร้อมเม็ดมาบ่เปียกดอกนะครับลงเม็ดมาบ่เปียกสวัสดีแม่บุญปลูกครับแม่จีราพรคิดฮอดเด้อบอนนอาปาดมาจะใส่นี่ไทยใดนี่นี่น้องๆกำลังเดินทางมาอันนี้มาจากชัยภูมิกำลังเดินมากันหลายหม่องครับไปเล่นวอลเลย์กันอีกทีฝนสิบ่ห้ำบ่นี่ฝนกำลังมาชุดเก่าในการแสดงมีบริจาคบ่ค่าทักไปที่หัวหน้าบอยเด้อครับบอสิเป็นการรับบุคลากรทุกแผนกบอสิเป็นนู่นนี่นั่นทุกพันยางโพดแม่จักไผเป็นไผนะครับสวัสดีแม่อรวรรณครับแม่บุญชิดครับบรรยากาศฝนบตกฉากตอนนี้เป็นยังไงบ้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับไอ้ไส้ไอ้แจ็คสิทธิชัยสากแล้วแล้วอายสากแล้วแล้ว เหลือแต่สิติดอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้กำลังเล็งเฮ็ดเวทีนะเวทียัง เอาปรับรูปแบบใหม่นะยังบ่ทันแล้ว งานมินินะครับมินิหมอลำใจเกินร้อย4 โมงถึง6 โมงเย็น นะครับกับงานอีสานเขียวครับ บ่แน่ได้อาจสิไลในกลุ่มปิดก็ได้บ่นั้นก็บ่รู้ แต่มื้ออื่นนี่บ่นนไปประจำการอยู่พุ่นละ คิดฮอดบ่นนเด้อ AB เมืองเลยแท้ๆแนว แม่คำเทียม คิดฮอดสุผู้สุคนครับพี่น้อง นะครับ แต่ปีนี้มันแต่ละปีที่หมอลำปิดฤดูกาลมาปิดฤดูกาลไปก็จะเป็นวัฏจักรหรือวัฒนธรรมของหมอลำปกติครับแม่นะปีหน้านี่ก็คือการเป็นเรื่องปกติ นะครับ การเสนอผลงานหรือการ แสดงออกซึ่งวัฒนธรรมหมอลำนี่ก็คือ ทุกคณะก็คือสืบสานหมอลำคือกัน นะครับแต่ละคณะก็เสนอผลงานในมุมมองแต่ละคณะ นะครับ ในส่วนของคิวงานการแสดง200กว่าคิวงานการแสดงครับปีนี้การันตีผลงานการแสดงที่เจ้าภาพเซ็นสัญญาไว้แล้วมี ในฤดูกาลนี้ มีเพชรบูรณ์พร้อม เขาค้อแคมสนครับ เมืองเลยก็มีนะครับมีหลายโอ้ยพี่น้องบรรยากาศฝนตกแล้ว ฝนตก ฝน น้องแฝดมาไหมคะ ก็ข่าวจอบเบิ้งครับตั้งเพจคณะนะครับ อันนี้กำลังน้องๆกำลังเตรียมความพร้อม ติดกระจกเดี๋ยวก็เอาสาดมาปูมือเศร้านะครับ ก็จะมีการปฐมนิเทศแล้วก็กิจกรรม เชื่อมความสัมพันธ์ นะครับระหว่างทีมงานเก่ากับทีมงานใหม่นะครับน้องๆก็ซีซ้อมกันอยู่หมองนี้แล้วพี่น้อง ก็ซีซ้อมเต้นกันอยู่หมองนี้นะครับส่วนโรงครัวจะอยู่ฝั่งโน้น นะครับตรงนี้จะเป็นโดม เวทีใหญ่นะครับจะอยู่ในโดม ก็สิไหว้คู่ ไหว้เวทีก่อนจังสิขึ้นเวทีครับจะมีวิธีไหว้เวทีจังได้ขึ้นได้เด้จังขึ้นได้ไปเต้นได้นะครับตอนนี้ก็คือยังประทันได้ว่า บ่าวนนงานมมสไหลในกลุ่มให้เบิงแน่เพิ่นว่าสวัสดีแม่สาวนีแม่สถานศรีหวงศ์ฝนตกครับตอนนี้ฝนตกสวัสดีแม่บัวผันครับแม่ชมพู พี่วัชราพรมณีสกุลเจ้าภาพอุปถัมภ์พึงตอดปวด พรุ่งนี้แม่ซื้อลำไยไปเลี้ยงเด็กๆด้วยนะคะขอบคุณครับ สวัสดียาก้อยครับแม่อรพินชัยพรครับมาพูดต้อย กิจกรรมปฐมนิเทศเริ่มจากโมง 2 โมง 3 โมง บรรยากาศครับ ครูต้อยกำลังเตรียมความพร้อมอยู่ ฟ้าปิดแล้วพี่น้อง ฟ้าปิดแล้ว ตอนนี้สารคามฝนตกนะครับ หม่องใดตกแน่ คอมเมนต์บอกกันครับ นะครับ มื้ออื่นนี่ก็จอบเบิ่งเด้อแม่นะครับ ว่าสิไลฟ์อยู่ทางเพจใด ในส่วนของการแสดงที่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม มาตุ้มโฮมซอยกัน สำหรับหมอลำใจเกินร้อยปีที่ 10 ขอบคุณทุกการกดติดตามครับ บ่นนสิได้ลงไลฟ์แล้วเพิ่น 4135 น้ำมันจะแพง ค่าแรงจะสูง หัวหน้าบอยรับงานราคาเก่า ลำลาพ่อ ลำลาแม่ ลำลาอ้ายชายไว้เพียงส่ำนี้ อยู่ดีมีแฮง